URBOYTJ ทำโซเชียลแตกกับเทรนด์แฟชั่นล่าสุด นึกว่าใส่ผ้าขนหนูไปอาบน้ำ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เก่งรอบด้านจริงๆค่ะสำหรับเต๋าจิรายุพโลปการ หรือรู้จักกันในนาม URBOYTJ ซึ่งเขาเป็นทั้งนักร้อง แรปเปอร์ นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ และนักดนตรี อดีตสมาชิกวง ทรี ทู วัน ล่าสุด ที เจ สร้างความฮือฮานำเทรนด์แฟชั่นจากแบรนด์ Balenciaga มาใส่ร้องเพลงบนเวที Hashtag Big Mountain Music Festival สองพันยี่สิบสาม โดยเพจ Facebook หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ก็ได้ออกมาเผยอีกว่า URBOYTJ กับเทรนด์แฟชั่นล่าสุดด้วยกระโปรงผ้าเช็ดตัวจากแบรนด์ Balenciaga Collection Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ สนนราคาอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ในช็อปไทยประมาณ สามหมื่นแปดร้อย บาท แฮชแท็กตัวพ่อแฟชั่นนิสต้าจริงๆ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียล หลายคนเห็นก็นึกว่าใส่ผ้าขนหนูเตรียมจะไปอาบน้ำ